เตะขึ้นมาหมุนตัวฟาดหมัดอีกแล้วเจอหมัดต่อยเข้าไปครับผมแล้วฟันศอกตามเตะขาไปหมัดขวาโอ้โหแล้วดูครับซ้ายไปแทงเข่าฟันศอกร่วงลงไปฮะ ต่อกันยกสองครับโอ้ยกแรกนี่โหซุปเปอร์เล็กอัดทาเกียไปซะเละเลยฮะแผลแตกนะครับผมเตะเจาะยางไปเอา เดินลุกเข้ามาเจอเจาะยางไปก็หมุนตัวมาครับโอ้ยเจอแข้งขวาซุปเปอร์เล็กขึ้นไป เตะขามาหลบได้ครับแล้วเตะขึ้นมาหมุนตัวฟาดหมัดอีกแล้วเจอหมัดต่อยเข้าไปครับผมแล้วฟันศอกตามเตะขาไปหมัดขวาโอ้โหแล้วดูครับซ้ายไปแทงเข่าฟันศอกร่วงลงไปฮะโอ้ยกรรมการต้องนับแล้ว โอ้โหหลังจากยกที่หนึ่งนี่ก็โดนสับไปเยอะแล้วนะครับ แหม โอ้แต่ว่าถือว่าอึดเหมือนกันนะครับผมโอ้ยกที่หนึ่งนี่เล่นไปนึกว่าจะเอาให้จบตั้งแต่ยกแรกครับมาถีบมาครับผมทาเกียครับดูว่าจะแก้เกมยังไงเดินบุกเข้าหาครับผมซุปเปอร์เล็กจับตามไปฟันศอกครับโอ้โห แล้วดูแทงเข่าเข้าไปอีกทีนึงเอาฮะจับคีบมาตีเอาโอ้กรรมการโอลิเวอร์คอยเช็คอาการหน่อยครับอืมดูฮะมีแผลแตกอยู่ตรงทางขวานะครับผม โอ้ต่อยมาทาเกีย โอ้บอกว่าซุปเปอร์เล็กเป็นทางผ่านนะครับนี่ทางลูกลังแล้วแบบนี้เตะมาอุ้ยหมัดขวาของทาเกียเข้าเป้าเหมือนกันเตะเจาะยางไปอีกทีครับผมซุปเปอร์เล็กเตะขวาไปโดนหมัดของทาเกียสวนขึ้นเดินเข้าไปต่อยท้องครับผลักไปแล้วฟันศอกเข้าไปอีกทีนึงโอ้ฟันตามไปครับผมหมุนตัวมาโดนแทงเข่าครับ โอ้โหนี่ฮะตีครับอุ้ย เสียงดังสนั่นเลยครับผมตีตีครับโอ้โห มองพี่เลี้ยงแล้วนะผมทาเกียเดินเข้าหาฟันศอกตามไปอีกทีเตะขวาสูงมายังไม่โดนครับโอ้นี่ฮะโอลิเวอร์บอกให้ป้องกันตัวนะครับแข้งซ้ายไปครับ โอ้โหดูแล้วหน้ายับแล้วครับผมทาเกียเจอหมัดขวาตามไปอีกทีนึงถีบไปดูหมัดขวาตามไปครับจับมือไว้ไม่ให้ปล่อยอืมแล้วฟันศอกตามฮะเดินไล่เข้ามากรรมการยุติการชกครับผมโอ้สู้ไม่ได้ครับโอ้ยุติดีกว่าเดี๋ยวจะเละครับดูภาพช้าครับผมจังหวะแรกที่ล้มครับดูฮะเตะมาแล้วหมัดซ้ายครับเตะเจาะยางมาแล้วซ้ายอีกทีนึงพยายามจะหมุนตัวฟาดหมัดโดนแทงเข่าไปแล้วฟันศอกเข้าไปเต็มๆโอ้ล่วงลงไปนี่ก็ตอนแรกนี่เหมือนจะลุกขึ้นมาบอกว่าเอ้ามันไม่น่าจะนับอะไรอย่างนี้นะครับแหมเดี๋ยวดูหน้าครับสภาพเยินแล้วครับเจอหมัดขวาตามเข้าไป ลุกไล่มาถีบไปครับแล้วโอ้พยายามจะตอบโต้ด้วยหมัดครับแต่เจอหมัดของทางซุปเปอร์เล็กครับแล้วจับมือไว้ฮะไม่ให้ไปแล้วฟันศอกตามโอ้โหดูนี่ฮะวิ่งหนีแล้วครับผมกรรมการต้องยุติการชกในที่สุดครับโอ้โหสุดยอดมากครับผมซุปเปอร์เล็กครับแม้ว่าไฟต์นี้เนี่ยจะไม่ได้โบนัสเนื่องจากทำน้ำหนักไม่ได้นะครับผมแต่ก็ค่าตัวเนี่ยสามารถซื้อทองได้เพียบเลยครับผมสิบหกบาทอย่างที่เห็นนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมวยไทยฮีโร่แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับซุปเปอร์เล็กด้วยนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ